นี่ เฮ้ยเดี๋ยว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  สวยมากนะครับไล่ งามอยู่กระสังเลยว่าตัวนี้เป็นกิโลนะครับ โอ้ ครับไม่เดี๋ยวนะ แบบผมเช้านี้นะฝากผลงานผมด้วยนะครับช่องโจพรานอุดรฝากเหยื่อ ที่ จากจากเคนะครับหนึ่งแต้ม สวัสดีครับสวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับที่มีใจรักในการตกปลามื้อนี้กับพ่อครับผมคือเก่าครับนะโจในช่องโจพรานอุดรมื้อนี้ได้มีโอกาสนะครับออกมาแก้มือไม้นี่นะเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าในเช้านี้โจพรานอุดรจะมีผลงานบ่เพราะว่าเขาเอ่อแบบ หลอกคล้องออกหมดแล้วนะนี่แมคโครสองคันนี้หลอกออกหมดแล้วนะกะปลาช่อนค่อนข้างเยอะ ดุดันมากมื้อนี้สงสัยจะต้องหาแบบ ใส่ที่มันตึงมือที่สุดแล้วไปเดี๋ยวเราแต่งของแล้วก็ลุยกันเลยในเช้านี้นะครับ ไม้เด็ดมากแล้วก็บรรยากาศยามมื้อเช้านี่ดีมากนะไปเดี๋ยวลุยกันเลยนะไปครับผมเดี๋ยวลุยกันเลยนะเหยื่อที่ผมใช้วันนี้นะครับจะเป็นกบยางพรานอุดรนะครับตัวสีแบบสีน้ำตาลเข้มนะก็มาเดิงกันเลยว่าดูกันเลยว่าจะเด็ดไหมก็มาเดิงมาดิตายได้ไหม มา เดี๋ยวว่าเป็นการรอดสานะครับรอกจะเป็นรอกไดว่านะ รอกไดว่าตัวนี้นะอาจจะมีเสียงคึกคักคึกคักแน่เพราะว่าบ่ได้รอบ่ได้ล้างประมาณสามปีแล้วนะ สงสัยต้องส่งเข้าศูนย์นั่นแหละ นี่ โอ้โหเย็ดเป็ดเอ้ยฟูเลยว่ะ ไม่แล้วเขากับแบบ ฟูเลยนะถือว่าเปิดหัวได้ดีมาก ถ้าพี่ถ้าเอ็นบ่ฟูนี่ ปลาบ่ติดนะ โอ้มันต่ำสะพานครับ เดี๋ยวเราจะหาตัวที่นี่ก่อนนะครับถ้าไม่มีเราก็ย้ายนะครับ หากินน้ำขังแมคโครแล้ว เอาทางไหนดี เรียกยากมาก และนั่นแหละ อืมอืม อืมนั่นแหละใช่เลยโอ้โอ้โอ้วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งอย่างเดียว อืม อืมวิ่งอย่างเดียว ครับมาแล้ว โอ้ไซโลไซโล ใหญ่มากใหญ่มากตัวนี้ โอ้ พระเจ้า น่าจะแรงแบบนี้ไม่ได้นะ ใจคอฉันไม่ดีเลย โอ้โอ้ดำดำน้ำดำตาเสือดำ อ่า ผมนึกแล้วคุณต้องอยู่ตรงนั้น โอ้วิ่ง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  เหนื่อยยัง เออ ถ้าเหนื่อยแล้วผมจะเอาคุณขึ้นแล้วนะ คุณพร้อมหรือยัง เต็มคาราเบลเนี่ย อ่ะขึ้นมาพี่ก่อนมา เศร้าเมอยก่อนอยู่นี่ก่อน <laughs> สาวขึ้นนะเพราะว่าแบบ มันตัวใหญ่นะครับใหญ่เพราะว่าตัวนี้วะโอ้โหถ้าจะดำไม่ได้เพราะว่าแบบ น่าจะใส่โล่นะไป ในห้อง สาวนะ เขาเรียกสาว พี่สาวน้องชักพี่สักน้องสาว หลักการสาวย่า นี่ โอ้โห ดูตีนแมคโครกับตัวปลารถนะถือว่าแบบ ไซส์ใหญ่มากนะครับตัวไซส์นี้นะ โอเคเลยนะครับนี่ ไซส์ขาโอ้เจ้า ใหญ่มากนะครับ เต็มปากเลย gripper เข้าไปโอ้โห คือคือคือเย็นเย็นเอา เย็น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  หืม ต้องจะพันอย่างขนาดนั้น ใส่นี่ก็คือว่า ใส่แบบ ตึงมือเลยนะโอ้หนาตัวนี้น่าจะประมาณเกือบสองโลได้นะครับ ถึงมั้วะเฮ้ยเดี๋ยวเขาสั่งดีกว่า เดี๋ยวเขาใส่หลักการเดาว่าได้นะเดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูนะครับ ว่าตัวนี้กิโลนะเพราะว่า เรามีตาชั่ง นี่ ตาชั่งรุ่น Unlimited Fire แดงจึงครึ่ง เอา เดี๋ยวต้องเช็คระบบก่อน ไอ้ยะมา มาดูกันนะครับปลาช่อนตัวนี้จะ กี่โลนะครับ เดี๋ยวผมจะกอเข่าลูกหมุนตรงนี้เลยนะ เพื่อบ่ให้ปลาตกใจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันสิตกใจย้อนตาสร้างหลุดมือนี่แหละมา เฮ้ยเฮ้ยเอาไหมเอาไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่งเอ้ยตาสร้างล้วน เดี๋ยวเขาโกนไหม อืม มาลุ้นกัน ตัวนี้อยู่ สองกิโลนะครับสองกิโลจุดศูนย์แปดนะถือว่า ใหญ่นะครับตัวนี้ใหญ่มากนะครับอืม นี่แหละเขาเอิ้นว่าใส่ตึงมือนะ ไปเดี๋ยวห้องปลดปลาแล้วก็ ตกกันต่อนะครับวันนี้เรานับแต้มนะครับ ถือว่า เปิดหัวได้ดีมากนะมื้อนี้นะโอเคเลย จดจัดบันเทิงศิลป์ เติม หวดหวด หวดหวดหวดเอาไป หวดมา มาครับมา อ่ะ เยอะ อ่ะ แต้มที่สองของเรา อืม มา เสร็จแล้วเราก็จะมาปลดปลากันนะครับนี่ โอ้โหแต้มที่สองที่ว่าแบบ อ้วนมากนะครับนี่ เมื่อกี้นี่แบบทรงสายเลยนะครับ บันเทิง บันเทิงให้เธอบรรเทา ถือว่าแบบเต็มบาลกุเลยนะ เต็มง่ามเต็มกราฟ อ่ะ แต้มที่สองของเรา ถือว่า ประสบความสำเร็จ <laughs> ความสำเร็จความสำเร็จนะ เสร็จแล้วเราก็ใส่กระสอบของเราเข้าไป ยุ้มกันแล้วสู้ อืม ไปครับผมเดี๋ยวลุยกันต่อนะ เช้านี้อีกยาวไกลนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาแต่ง เบ็ดของเรา อืม เดี๋ยวจะย้ายที่นะครับ โอ้ย มา เข้าไปอีกเรา เออ ปลาลากดินเย็ดเป็ด ปลาลากดิน ยับออกไปอีกจักน้อยหนึ่ง ปลาช่อนมันเจียบมาก เอาแบบเดินซ้ายเลย เอ้หมายเด็ดของเรา ขอกุญแจแล้วลุยเลย ครับ เราไม่ต้องรอช้า เปิดหัวก่อน ตรงนั้นมันเป็นฟอร์ด สงสัยมันเพิ่งกัดปลาเล็กไปแน่ๆนั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่ มาลองดูว่า มันจะมีจระเข้มากัดบ่ นี่นุ่มๆลื่นๆนะข้างฟังนะ โอ้ยน่าเสียวมากนะ น่าเสียวมาก บึบะตึมตึม เฮ้ยยังวะเฮ้ยกัดจู ยังวะเฮ้ยกัดจูมันหวดโอ้ขาด ขาดนะ โห ขาดเลย ขาดยังวะ ขาดอะไรวะ แม่นี่ไปทั้งสายหนาเลย ขาดไปหมดเลย <laughs> ไปหมดร่วงเลยนะ เย็ดเป็ดเอ้ย ไปเดี๋ยวต่อใหม่นะก็ลุยกันต่อนะ โอ้ตัวใหญ่มากเมื่อกี้ มาหลังจากที่เขาต่อใหม่แล้วนะ เดี๋ยวจะเอาตัว สีนี้ลงนะครับมาดูกันเลยว่า มันจะยังอยู่หมองเก่าบ่ แม่งสเต็ก กัดเหยื่อกูไปทั้งขาดเลย เอ้ามันมีอย่างนั้น ไปเดี๋ยวดูกันเลยว่า มันจะอยู่ไหม ที่เดิมเรา ที่เดิม เพิ่มเติมคือเหยื่อใหม่ เมื่อกี้นี่มันกัดปะวะ ผมก็ยังงงว่ามันกัดหรือว่ามัน คาบกูไปคลองแบบ กับงาใหม่ปะ เพราะว่าซับไปนี่ขาดเลยนะ ของมันคงอยู่นะ ถ้ามันอยู่มันเสร็จแล้วเนี่ย แต่ถ้ามันไม่อยู่เราเสียเวลา ส่วนมากแบบ จะมีแค่ แค่ทับปอนนะขึ้นแถวนี้นะ โอ้ครับผมหลังจากที่แบบ เขาตีมาประมาณแบบ น่าจะครึ่งชั่วโมงเลยนะแล้วแบบปลาช่อนแถวนี้นะ กัดไปตัวสองตัวแล้วแต่ว่าแบบซับขาดแล้วก็ซับบ่ติดแน่นะเดี๋ยวไปเฮาแบบย้ายไม้ขึ้นไปอีกจักหน่อยนะเพราะว่าแถวนี้แบบ หาตัวยากมากนะไปเดี๋ยวเฮาไปขึ้นไปเทิงๆแล้วก็แบบหาตรงที่แบบตื้นๆแล้วก็ ไม้งามกว่านี้นะไปนี่ฮ้อนมากบรรยากาศแบบ เริ่มระอุขึ้นมาแล้วไป ว่าเอ้ย ลมมันแรง ลองดู ดูตรงนี้กัน โอ้ย โอ้ยเอ้ย พี่ฟูนะ เฮ้ยยังกัดวะปลาช่อนบ่เฮ้ยมันกัดแหมพี่อีฟูมันเสือกกัดโอ้โหมันแน่มาก มา ขึ้นมา โอ้โห นี่นะ เราแบบ เดินตีบนรถเลย <laughs> นี่ครับ พอดีมุนๆมากนะครับแบบ กัดเข่าเลยนะ พี่อีกำลังฟูอยู่ครับกำลังแก่ฟูอยู่นะ เอา อืมอืม นี่นะถือว่าแบบ ใส่ง่ามมากนะครับนี่มันใส่ปลาเกลือชัดๆนี่แหละเขาแบบอาศัยดอกฟู <laughs> ใส่ช่วงนี้มันฟู <laughs> โอ้ เต็มคาราเบลเลยวะ มา แต้มที่สามแล้วนะครับเดี๋ยวใส่ถุงเข้าไป ถุงของเราเป็นถุงปุ๋ยเนี่ยเพราะว่าเป็นยังคือต้องใส่ถุงปุ๋ยนะเพราะว่าแบบ เกล็ดมันจะบ่แห้งนะถ้าเราใส่ถุงปุ๋ย ถ้าเราใส่แบบถุงธรรมดาเนี่ยเกล็ดปลาช่อนจะแห้งนะ ให้เดี๋ยวเราลุยกันต่อนะครับ อืม ฟูมันก็เป็นแต่ฟูอยู่อันฟูถือปลาใช่เลย มา เดี๋ยววันนี้พรานจะทำให้ดู ใส่แบบนี้แหละ เมื่อกี้วิ่งออกตั้งหลายตัวนะปลาช่อนนะครับ นี่กัดแล้วหวดหวดโอ้โห ตัวนี้ตัวหน่อยนะ ตัวเล็กนะครับ <laughs> ตัวเล็กกับว่าเว้นนะ ปีอย่างเดียวนะครับ นี่ ถือว่า ใส่ปลาเกลือเลยนะครับ แต้มนี้เป็นแต้มที่สี่แล้ว <laughs> ไปเดี๋ยวเราลุยกันต่อหลังจากที่เราได้ปลด มันเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราแบบย่างไปรถดีกว่าวะ มาใส่ถุงของเรา จากนั้นเราก็มาแต่งเหยื่อของเรานะครับ เอามานี่เลย ดูกันเลยจะมีตัวปลาช่อนไหม โอ้ยหล่องงามมากนะ ไม่ตายสิ สงสัยปลามันตกใจแล้วมันออกไปแล้วนะ ดูเป็นร่องแบบ สำหรับเหยื่อห้องมากเลยนะโอ้ย บ้าเอ้ยเอ็นกูฟู ถูกป่านะก็เลยฟู ดูดูดูช่องนี้ก่อน ช่องเล็กๆนี้ อ้าว กัดไหม โดนไม่โดน กัดแล้ว กัดแล้วหลุด กัดแล้วคายนะครับ ตัวน้อยนะ เรียกเรียกเก็บเรียบ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย โอ้ย หลุด ขาด ขาดนะ โอ้โห คือว่าพี่อีเขามันแบบ เฮ้ย มันเป็นพี่อีขาดไส้หนา โอ้โห ขาดตรงผมยักมัดเบ็ดพอดีนะครับ โอ้โห ไอ้เสลดเป็ดเอ้ย ไปเดี๋ยวแต่งเหยื่อใหม่นะ ไป หลังจากที่เราแต่งเหยื่อใหม่ เดี๋ยวจะเอาตัวสีน้ำตาลเข้มลงนะครับ เห็นได้ การบ่
ตัวใหญ่
โอ้
เบิ่ม
<laughs>
ไล่แหวนแหลื่น
บ้านแห่ผมนี่
นู่นเลย
โอ้
การกำเริบ
อาการกำเริบแล้ว
กัดยันเช้า
กินเหล้าบ่
ครับ
โอ้กัดยันเช้า
ตายอย่างตายแบบก็นิ่งก็ตาย
ปลานิ่น
คืนวันศุกร์ก็ กินกันจนที่หอบอกบอกเบาๆย้ายไปสวัสดีอีกคู่
เข้าร้านสวัสดีอีก
เอาเลย
คนเต็มเปี้ย
คนบอกค่อยไหล
ปึ๊บ
เน็ตกำลัง
เดี๋ยวห้องน้องดู แถวนี้ดู ตรงที่มีป่านี่แหละ ปลาช่อนมันจะอยู่ เฮ้ยปลาช่อนหรือเปล่านะ ตับ ใจแข็งเหลือเกิน นี่เมื่อกี้นี่มันมันเหลียวน้ำอยู่นะแต่ตัวบัวใหญ่ครับในข้างหน้า โอ้ขาด โอ้โหสะบัด สะบัด เฮ้ย แม่ง บ่ไหวแล้วนี่ต้อง โอ้โห คือแบบสายมันแบบ สายแบบพุยไปแล้วนะโอ้ย เราต้องเปลี่ยนสายแล้วครับนี่ นะ เราไม่ต้องเปลี่ยนสายแต่เราเปลี่ยนหลอกไปเลยนะครับ เราจะมาใช้ไดว่าตัวนี้นะ โอ้ยตายสิ เย็ดเป็ดเอ้ยขาดเอาขาดเอาอยู่เว้ย กันแล้ว หวด กันแล้วหวดหวดหวด มา มา ตามหามานานแล้ว โอ้โหหายากหนักตัว แต่ก็มีพอมีเหตุสับนะ นี่ ตัวเล็กๆครับผม แถวนี้แบบมีแต่แบบ ใส่ปอกๆนะ ตัวใหญ่ไม่ค่อยมีนะครับ ก็โอเคนะสำหรับเอาไปแบบ เขาเรียกว่าเอาไปตากแดดแล้วก็ไปทำปลาเกลือนะโอเคใส่แบบนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวเราลุยกันตัวนะครับ อุ๊ย อุ๊ยขาดอีกแล้ว ขาด แต่พี่อียังเหลือนะโอ้โหเจ็บเปียดเลย เฮ้ยมันโดนปลาอยู่นะ นี่นี่พี่อีของเรา โดนปลาหรือเปล่าวะเฮ้ยถูกนะถูกอยู่ นี่โอ้สำนีก็ขาดหามเลย <laughs> พี่อีขาดนะครับ ดีนะที่มันยังอยู่นะ โอ้โห โอเคนะครับ เดี๋ยวกวาดสองตัวใส่กันเลยนะ เอามันเทไปเลย สองตัวแบบวานแม่เดียวกันนะครับใส่งามๆทำกันเลยนะ มา เดี๋ยว ขังมันไปแบบนี้แหละ โอ้โห พี่ขาดนะดีดีดีอยู่ที่มันแบบยังเหลือ เหลือสำนีเขาก็ใส่สำนีแหละ คือว่าพี่อีผมมันแบบพอตีน้ำเข้มดูๆมันจะแบบพุยไปเลยนะ พี่อีแบบถ้าผมใส่ผมใส่สองจุดห้า มันค่อยเสียวนะเสียวการขาด เสียวขาดนะว่ามันเสียวใดเลย ใส่ปลาเกลือเนี่ยสุดยอดเลย แต่เขาต้องสับไปควายแล้วเนี่ยเขาสับแห้งเลยแล้ว เพราะว่าสายมันหน่อย สายเล็กนะครับ ไหลบ่ทันนะ น่าโมโหมาก เอ้ยกัดไม่โดนกัดโดนแล้วหวดเบาๆมาแล้วครับมาแล้ว มาแล้ว นี่ อืม นี่นะเพื่อนว่าแบบ สับเบาๆนะ อ่า อืม เต็มคาราเบลเลยว่ะ อ้วนมากครับปลาตัวนี้ เชื่อ เต็มคาราเบลเลยถุงก็ไม่ได้เอามาครับ เกี่ยวเลยครับ นี่ครับ สามแต้มนะหลังจากที่เราได้เดินลงมา ข้างล่างนะครับ เออ เราก็บ่ได้เอาหยังมาเลยนะครับ ถุงก็บ่ได้เอามาครับอยู่เทิงรถ เย็ดเป็ดเราจะทำยังไง เดี๋ยวเราแบบ ลอยมาไล่ใส่เลยนะคือแบบใส่งามๆเลยนะครับดู โอ้อ้วนมาก ไปเดี๋ยวเราปลดปลาแล้วก็ลุยกันต่ออีก โอ้ยับเยินเลยว่ะ โอ้กัดแบบบ่เป็นทรงเลยว่ะ มันเป็นอะไรวะเนี่ย มันคล่องไปเลยอะ มา ลองดูมันจะมีอีกสักตัวป่ะ กัดบ่ทันตั้งหลายเทียนะเมื่อกี้ตัวเนี้ย กัดแล้วหวดเบา กัดแล้วหวดเบาโอ้โหง่ายครับตัวนี้โอ้ โอ้โหใส่ลูเลยอะ โอ้โห ผมไม่กล้าสับแห้งเลยนะ เพราะว่าไอ้ กลัวพี่อีโอ้โหดูดูดูฟันมัน โอ้โหใหญ่มากเมื่อกี้ โอ้โห มันจะตกใจวะเนี่ย เดี๋ยวกลัวมันตกใจเขาต้องแบบ เอาทางนั้นก่อน อยู่นี่แล้วเมื่อกี้ สงสัยจะไปแล้วนะ บอกว่าเก็บแขวแล้วกูไปดีกว่ามา มาเดินไปได้ปะวะ ลองดูครับ ไหวหมา หมานอนบ้าเอ้ย หมานอนนะนะ หมาหลับนะ ที่นอนหมา ตื่นขึ้นมาเห่ากูเลย อย่าเห่ากูนะ กัดบ่โดนกัดอีกโอ้ย โอ้ยสาสงสัย ฮะ เธอสั่งให้ฉันลุย ฉันก็ลุย แบบไม่มีจุดหมาย อ่าลุยก็ลุยไว้น้อง อ่า ไปเจอ หมายใต้สะพาน Unlimited มันอยู่ตรงนั้นหรือวะ เฮ้ยกันแล้วอุ้ยหวด หวดหวดโอ้ยเร็วเอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วอุ้ยอุ้ยอืม ไฮยา นี่ ต้องแบบนี้สิน้อง ใต้สะพานมันเด็ดเสมอ มา โห เต็มบาลากุอีกแล้วครับ หาที่วางเบ็ดก่อนแป๊บนะครับ นี่ นะครับไม้ใต้สะพานของเรานะ คือแบบ ถือว่าโอเคเนาะใส่นี่นะอ้วนตับเลยปลาช่อนนะ ใส่ง่ามมากนะครับ สุดยอดเลย หลังจากที่ เขาตามหามานะจนเขามาใต้สะพานนะ ทั้งขาดทั้งหลุดนะก็มีตัวครับมีผลงานนี่ใส่แบบ ถือว่างามมากนะไปเดี๋ยวเขาปลดป่าแล้วก็ลุยกันต่อท่า จังใดกะ ถ้ามันห่อนกว่านี้นะสงสัยต้องปิดคลิปแล้วไปเดี๋ยวเขาลุยกันต่อสักแป๊บหนึ่งนะครับถือว่าโอเคมากไหมนี่นะ มาห่อนนะว่าอยู่ใต้สะพานแล้วนี่ น่ากลัวมากแล้วก็มีหมาตัวหนึ่งนะนอนเฝ้าอยู่ โอ้ อยากเห็นมาก คิปเปอร์ อะไรจะลงทุนขนาดนี้วะเนี่ย ไป เดี๋ยวเราเอาปลาขึ้นไปขังนะครับ ส่วนตรงบืดโน่นอย่างน้อย ทางขึ้นของเราช่างชันยิ่งนัก โอ้เมื่อกี้นี่เดินมานะ เจอไม้เล็กๆนะครับ เนี่ย พอเมื่อกี้นี่เดินมาเจอแบบ น้ำมันเป็นติ่งๆนะ ลองดูมันจะมีปลาช่อนบ่ ยกๆมาค่อยๆนะ อาจจะบึ้มบั้มมาได้ เป็นน้ำติ่งๆนะครับ หลังจากที่ แบบเขาตีปลาช่อนมาแบบสักระยะหนึ่งแล้วนะตั้งแต่เช้าจนแบบประมาณเดี๋ยวนี้ก็ประมาณสามโมงเช้านะครับเดี๋ยวโจพรานอุดรจะขอปิดคลิปแล้วก็จะขอสรุปผลงานไว้เพียงเท่านี้นะเพราะว่าแดดร้อนมากเลยบ่เป็นตาอยู่เลยนะมาเรามาดูผลงานของเราในวันนี้นะครับนี่ผลงานของเราในวันนี้นะ เฮ้ยเดี๋ยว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  นี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัวนะครับถือว่าแบบ มีแต่แบบใส่งามๆเลยนะโอ้โหถือว่าไม้นี่ก็ เด็ดพอสมควรนะถ้าบ่ฮ้อนนี่ผมจะตีแบบได้เบิดมือเลยนะกะ ฝากผลงานของผมด้วยนะครับในช่องโจพรานอุดรฝากเหยื่อของผมด้วยในเหยื่อกบยางพรานอุดรเด็ดแน่นอนครับผมมื้อนี้แบบ โอ้โหเสียอารมณ์มากเลยแบบเทิงหลุดเทิงขาดส่วนมากจะเป็นขาดนะผมใส่แบบสาย พี อี ที่มันแบบ พุยละแน่แน่จักหน่อยนะเพราะว่ามันแบบไปเกียกน้ำเค็มนะเพราะว่าผมตีปลาช่อนแบบอยู่ข้างทะเลนะครับเนาะเป็นน้ำเค็มนะน้ำก้อยนะกะ ฝากไม้สวยๆด้วยนะครับเดี๋ยวทีมหน้าโจพรานอุดรสิพาไปเซกะฝากกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ไปเดี๋ยวจะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับผม